อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ หากละหมาดคือหัวใจของศาสนา วันนี้ผมอยากชวนทุกคนหยุดจากเรื่องราวมากมายในชีวิตสักครู่ แล้วพาหัวใจกลับไปมองละหมาดของเราด้วยมุมที่ลึกขึ้น เนื้อหาที่จะเล่าต่อไปนี้ มาจากหนังสืออันงดงามของอิหม่าม อิบนุลกอยยิม รอฮิมะฮุลลอฮ์ หนังสือที่พูดถึง أسرار الصلاة ความลับของละหมาด ว่าทำไมบางคนละหมาดแล้วหัวใจสงบ แต่บางคนละหมาดแล้วก็ยังว่างเปล่าเหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ แต่แทงลึกถึงหัวใจ เราละหมาด แต่หัวใจเราอยู่ตรงนั้นจริง ๆ หรือเปล่า อิบนุลกอยยิมได้แบ่งสภาพของผู้ละหมาดออกเป็น5ระดับ เพื่อให้เราได้สำรวจตัวเองว่า เราอยู่ตรงไหนในสายตาของอัลลอฮ์ และตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ นุ่มๆ เลยนะครับ ระดับที่ 1 ละหมาดแค่ร่างกาย แต่หัวใจไม่เคยละหมาด คนกลุ่มนี้ละหมาดก็จริง แต่ไม่ใส่ใจวุดู มารยาทหรือเงื่อนไข หัวใจลอยไปไกล ไม่รู้สึกว่ากำลังยืนต่อหน้าอัลลอฮ์เลย ละหมาดจึงเป็นเพียงหน้าที่ ไม่ใช่การยืนต่อหน้าพระองค์ ระดับที่2ทำถูกต้องภายนอก แต่ข้างในเต็มไปด้วยภาระคิด รูปแบบละหมาดถูกต้อง อ่านถูก ทำท่าถูก แต่หัวใจคิดเรื่องอื่นตลอดเวลา งาน เงิน ผู้คน ปัญหา เรื่องในชีวิต วนไปวนมา จนละหมาดกลายเป็นเสียงอ่านที่ผ่านปาก แต่ไม่เคยผ่านหัวใจ ระดับที่ 3 ใจยังเผลอ แต่พยายามดึงกลับ นี่คือคนที่เริ่มจริงจังกับละหมาด แม้หัวใจจะเผลอ แต่ทุกครั้งที่รู้ตัวก็รีบดึงมันกลับมาอยู่กับอัลลอฮ์ นี่คือการต่อสู้กับตัวเอง และอัลลอฮ์ทรงรู้ถึงการต่อสู้นั้น ระดับที่ 4 หัวใจสงบต่อหน้าอัลลอฮ์ ทั้งร่างกายและหัวใจยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อย่างแท้จริง มีความสงบ มีสมาธิ รู้ว่ากำลังอ่านอะไร กำลังพูดกับใคร นี่คือระดับของคูชัวระดับที่ 5 ละหมาดคือความสุขของหัวใจ คนกลุ่มนี้ละหมาดไม่ใช่ภาระ แต่คือที่พักที่ผ่อนคลาย หัวใจเขาจะเบิกบานเมื่อถึงเวลาอาซาน เหมือนกับคนที่ได้กลับบ้าน นี่คือระดับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า การละหมาดคือความชื่นใจของฉัน อิบนุลกอยยิมบอกว่า แม้คนทั้ง5กลุ่มจะยืนในแถวเดียวกัน ทำท่าเหมือนกัน อ่านบทเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ในตราชั่งของอัลลอฮ์แตกต่างกันมากเลย บางคนไม่ได้อะไรเลย บางคนได้เล็กน้อย บางคนได้ครึ่งหนึ่ง บางคนได้เต็ม และบางคนได้มากกว่านั้นอีก ไม่ใช่เพื่อให้เราท้อ แต่เพื่อให้เราถามหัวใจตัวเองว่า วันนี้ฉันอยู่ระดับไหน จากนี้เรามาดูหัวใจของละหมาดกันต่อ บาสิต ละหมาดคือที่พักของหัวใจ สำหรับท่านนบี เมื่อมีเรื่องหนักใจ ท่านจะบอกบิลานว่า โอ้บิลาน จงให้เราพักผ่อนด้วยการละหมาดเถิด เพราะละหมาดไม่ใช่ภาระ แต่คือที่หลบภัยจากความวุ่นวายของดุนยา อิบนุกอยยิมอธิบายว่า หัวใจของละหมาดไม่ใช่ท่าทาง แต่คือการพบและพูดคุยกับอัลลอฮ์ และนี่คือที่มาของถ้อยคำท่านนบีที่ว่า จะอันตุกุรรอตะไอนีฟิสซอลาห์ อัลลอฮ์ทรงทำให้การละหมาดเป็นที่ชื่นใจของฉัน สำหรับท่านนบี ละหมาดไม่ใช่หน้าที่ แต่คือความสุขและความสงบ เตรียมใจก่อนเริ่มละหมาด ก่อนละหมาดเราทำวุดูชำระร่างกายให้สะอาด แต่อิบนุลกอยยิมบอกว่า สิ่งสำคัญยิ่งกว่า คือการชำระหัวใจให้สะอาด สะอาดจากความฟุ้งซ่าน สะอาดจากบาป สะอาดจากความห่วงของดุนยา เพราะเรากำลังจะยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง และผู้ศรัทธาที่เข้าใจสิ่งนี้ จะยืนละหมาดเหมือนนี่อาจเป็นละหมาดครั้งสุดท้ายของชีวิต อัตตักบีร อัลลอฮุอักบัร เมื่อลุกขึ้นแล้วยกมือกล่าวว่า อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการประกาศในใจว่า สิ่งที่ใหญ่ในสายตาเรา งาน เงิน ปัญหา ผู้คน ตอนนี้เล็กลงทั้งหมด เพราะมีเพียงอัลลอฮ์เท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่คือก้าวแรกของคุชัวความสงบนอบน้อมในหัวใจ อัลฟาติฮะห์การสนทนาระหว่างบ่าวกับพระเจ้า อิบนุลกอยยิมบอกว่า อัลฟาติฮะห์ไม่ใช่บทสวดซ้ำๆ แต่คือบทสนทนาที่พระองค์ตอบเราในทุกถ้อยคำ เมื่อเรากล่าว อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงตอบว่า บ่าวของเขาได้สรรเสริญเขาแล้ว และเมื่อเรากล่าว อียากะนะอบุดูวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราภักดี และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ เรากำลังยอมรับว่า เราไม่มีพลังใดนอกจากพระองค์ หัวใจที่เข้าใจตรงนี้จะรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้รับการโอบกอดจากผู้อภิบาล รูกัว การยอมจำนนอย่างนอบน้อม เมื่อเราก้มรูกัว แล้วกล่าวว่า ซุบฮานร็อบบิยัลอาซีม มหาบริสุทธิ์คือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ของฉัน อิบนุลกอยยิมบอกว่า นี่คือช่วงที่หัวใจยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงร่างกายที่ก้ม แต่หัวใจก็ยอมก้มลงด้วย ยืดหลังหลังรูกัว การขอบคุณพระองค์ เมื่อเรากล่าวว่า ร็อบบะนาวะละกัลฮัมด พระองค์ของเรา การสรรเสริญเป็นของพระองค์ มันคือช่วงที่หัวใจรู้สึกขอบคุณที่พระองค์ยังให้เรายืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ และยังให้เรามีโอกาสกลับใจอยู่เสมอ แล้วหัวใจก็เข้าสู่ช่วงที่ลึกที่สุด คือ สุญูด หน้าผากของเราถูกวางลงต่ำกว่าทุกส่วนของร่างกาย แต่ในขณะเดียวกัน หัวใจเรากลับถูกยกให้สูงขึ้น ด้วยการสรรเสริญพระองค์ว่า ซุบฮานร็อบบิยัลอาลา มหาบริสุทธิ์คือพระเจ้าผู้สูงสุดของฉัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ตอนสุญูดคือเวลาที่ใกล้อัลลอฮ์ที่สุด ดังนั้นจงพูดกับพระองค์ในช่วงนี้ด้วยหัวใจที่จริงใจที่สุด ระหว่างสองสุญูด การสารภาพและวิงวอน ช่วงนี้หลายคนเผลอมองข้าม แต่ในสายตาอิบนุลกอยยิม นี่คือช่วงที่หัวใจได้ร้องขอ เรากล่าวว่า ร็อบบิฆฟิรลี โอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยให้ฉัน นี่คือเสียงของหัวใจที่ยอมรับความบกพร่องของตนเอง และกลับไปหาพระองค์ด้วยความอ่อนน้อม ตะชะฮุด การให้สัจจะสาบาน ในตอนที่เรานั่งตะชะฮุด เรากำลังยืนยันว่า ชีวิตนี้เป็นของอัลลอฮ์ ศาสนานี้คือทางของเรา และมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือสาธทูตของพระองค์ เราส่งสลามแด่ท่าน เราขอพรให้ท่าน และเรารำลึกถึงความเมตตาของพระองค์ต่อเราอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเราจบละหมาดด้วยคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ มันเหมือนการจากลาจากการเข้าเฝ้าอันทรงเกียรติ แต่ก็เป็นการจากลาพร้อมกับหัวใจที่เบาสบายกว่าเดิม คูชัว วิญญาณของละหมาด อิบนุลกอยยิมบอกว่า ถ้าไม่มีคูชัว ละหมาดก็เหมือนร่างที่ไร้วิญญาณ แต่เมื่อหัวใจอยู่กับพระองค์ ละหมาดจะกลายเป็นที่พักของหัวใจ ที่เยียวยาความเศร้า ที่ชำระวิญญาณ และเป็นที่หลบภัยจากดุนยา และผู้ที่รู้จักคุณค่าของละหมาด จะไม่เพียงแค่ทำให้เสร็จ แต่เขาจะรอเวลาละหมาดด้วยความรัก และผลลัพธ์ของละหมาดที่มีหัวใจ ถ้าละหมาดของเรามีชีวิต มันจะเปลี่ยนเราให้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ทำให้หัวใจอ่อนโยน ทำให้บาปค่อยๆ ไกลออกไป ทำให้เรามีความหวัง และทำให้เรายืนหยัดท่ามกลางบททดสอบของชีวิต อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า แท้จริง ละหมาดจะห้ามปรามจากความชั่วและสิ่งน่าละอาย แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ หัวใจของเราอยู่ในละหมาดจริงๆ ปิดท้ายอย่างนุ่มนวล และนี่คือบางส่วนจากความงดงามในหนังสือ ความลับของละหมาด หวังว่ามันจะทำให้เราหันกลับไปมองละหมาดของตนเองด้วยสายตาแห่งความรักมากกว่าความเคยชิน เพราะแท้จริงแล้ว ละหมาดคือของขวัญจากอัลลอฮ์ไม่ใช่ภาระที่ต้องแบก และขอให้พระองค์ทำให้หัวใจของเราชื่นใจในละหมาด เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงทำให้หัวใจของท่านนบีชื่นใจเช่นนั้น วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์